สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการต่อสู้ทุกคนวันนี้อยู่ใน Project Smash map ที่จะให้คุณถือดาบเพื่อไล่ฟันทุกคนที่ขวางหน้า โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมจะได้สักกี่ kill เอิ่ม พี วี พี ผมโคตรกากเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ไปดูกันเลย Block Buck Bro เว็บซุ่ม ไอ ดี ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท มีโอกาสได้เผา วี ซี ด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมาย โคตรเจ๋ง และมี ไอ ดี ไก่สุ่มเพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นที่ เก้า บาท มีโอกาสได้ mythic ด้วยนะ คุ้มจัดถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อะไรบอกให้เดินไปที่แคปซูลเพื่ออะไรจะไปต่อสู้อะไรวะ เราต้องมาเอา skill อะไรนี่เหรอท่านผู้ชมให้มันสามารถซื้ออันนั้นอันนี้ได้ด้วยเหรอเดี๋ยวผมจะกดเอานี้ก่อนแล้วกันกด E ไปเอ๊ะผมเปิดเสียงในเกมเรียงวะเนี่ย เปิดแล้วนี่หว่าไม่มีเสียงวะฮัลโหลฮัลโหลอันนี้เป็นปุ่มสอนเล่นไม่ดู ลูกศรก็ชี้เข้าไป เอลิน่า เพื่อไปต่อสู้นี่คือจอมยุทธวันนี้พวกแก skill แรก skill สองทำอะไรเฮ้ย skill สามล่ะ เฮ้ยดูดิเป็นไงโอ้โหแต่ด้านนั้นก็ต่อสู้อะไรกันวะเราจะมาดู skill สี่ก่อน skill สี่ขว้างระเบิดอ๋อโอเค ตีธรรมดานะ ตัว F ทำอะไรตัว F F น่าจะบล็อกนะท่านผู้ชมแล้วก็ตัว Q Q พุ่งไปข้างหน้าผมเล่น พี วี พี โคตรโคตรไม่เก่งเลยบอกเลยท่านผู้ชม map แนวนี้โอ้ skill ดีเกมดี เฮ้ยแกไปไหนอ่ะเอาดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดิอ้าวหายไปไหนหมดวะ โอ้ไม่บล็อกบล็อกใครไม่รู้กด skill สี่ เฮ้ยเฮ้ยก็ทำแบบนี้กับผมเหรอ โอ้ไม่ เฮ้ยผม level up ว่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะท่านผู้ชมอู้ โอ้กระเด็น skill สี่ skill สี่ระเบิด ตุ้มฮะอะไรวะ ระเบิดหรือยังไม่รู้เมื่อกี้เอาดิเอาดิฉันคือนักสู้ขั้นเทพ ฉันคือกังฟูแพนด้า หรืออะไรไม่รู้ตีตีอู้อู้อู้กด F เพื่อบล็อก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  ไอ้คนนี้อะไรเนี่ยแกไม่สู้เหรอ เอาดิเฮ้ยผมได้หั่นเขากระเด็นแล้วเมื่อกี้เอาดิ โอ้ เอ้ยเอ้าผมคว้างระเบิดอะไรนี่นี่กด spacebar ท่านผู้ชมมันจะกระโดดให้เรา อืม อยู่สองอู้ ไอ้ผมได้กี่ kill แล้ววะยังไม่ได้สัก kill เลยเหรอ ทำไงจะได้ kill นะผู้ชมเอ้ยเอาดิเอ้ยกระเด็นมั่วซั่วเฮ้อโอ้ไม่ skill สาม โอ้ฉันจะไม่รอด เฮ้ย เฮ้ยผมกระเด็นออกนอก map ตก map เรียบร้อยเป็นกรรมเอ้ยบางคนเขามีธนูด้วยเหรอ เราสามารถซื้ออาวุธได้ อืมปันไข่ปะเอาใหม่เอาใหม่ด้านหน้าเราอะไรนั่น บอกเลยท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> กระโดด ขว้างประทัดเหรอ skill สาม เอ้ยเด้ โดนประมาณมัวซั่วระเบิด นี่โดนระเบิดไปแล้ว เอ้ยผมได้ kill ปะเนี่ยไม่ได้ kill อีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะใจเย็นใจเย็นท่านผู้ชมเราต้องตั้งสติเอ้ยเขาขว้างประทัดใส่ผมอ่ะ <laughs> มั่วไปหมดเลย เฮ้ยเอาดิ ฟัน สวัสดีพ่อหนุ่มขนมปังขนมปัง กระเด็นไปนู่นแล้ว เอ้ย อะไร โอ้ my god ใจเย็นใจเย็นให้ skill สี่ผมยัง cooldown อยู่อ่ะ โอ้โหเจ็บนะเนี่ยดอกนี้ ผมไม่รู้อะไรมั่วไปหมดตอนเนี้ยเดี๋ยวผม หาที่ตั้งแป๊บนึงแต่ผมเห็นใครมันยืนอยู่คนเดียวหรือเปล่าตรงเนี้ยเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ย นี่เอาดิ ทำไมเขาไม่ทำอะไรเลยอะ เอ้แต่ผมได้หนึ่งคิวตอนไหนวะเอ้ยเอาดิไอ้มีมีมีหมัดมวยด้วยเหรอ ไม่นะไม่นะ อู้อู้ <laughs> กด F กด F บล็อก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  บล็อกบล็อกบล็อก skill สี่ skill สี่ระเบิดขว้างไปไม่รู้โดนใคร โอ้ my god เฮ้ยเบคอนเพื่อนรักเบคอนไปไหนแล้วอีฟันไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนอะไรตัวโดนอะไรเนี่ย เฮ้ยเขาหายตัวไปไหนอ่ะเมื่อกี้ ไม่ทันนะนี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่นะฮะไม่นะ เฮ้ยด้านนั้นเขาทำอะไรกันนะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอู้หูกระเด็นมานี่เลย โอ้โหไม่ได้ ทำไมท่านผู้ชมจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ อือหือ โอ้กระเด็นขึ้นสูงมาก skill สองเอ้ย ได้ kill ปะวะ โอ้โห ผมเริ่มได้ kill แล้วท่านผู้ชมอืมกระเด็นกระเด็นให้ กดกระโดดกดกระโดดเอาดีเกเอาเหรอเอาเหรอระเบิดเบคอนโดนไปดีโดนไปดี skill สอง skill สาม กดบล็อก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 จุดประทัด skill สองทำอะไร skill สอง <coughs> พุ่งใส่ใคร <laughs> นี่เอาดิโอ้ย เอ้ยผมจะออกนอก map ปะเนี่ยเฮ้ยไม่ออกว่ะ เอาดิเรายังรอดนะเรายังรอดเรายังรอดเอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ทำไมเขายืนอยู่เฉยๆอะ เนี่ยเขายืนอยู่เฉยๆอีกแล้ว มันเล่นเหรอฮะแกเฮ้ยเบคอนเบคอน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่มันดีว่ะท่านผู้ชมนี่เอาดีแก เต็มข้อล่อเต็มแข้งอู้เฮ้ยอะไรวะ นี่ฟันฟัน เอาดิแกเอาดิแกกระเด็นไปนู่นเลย เฮ้ยจุดประทัดจุดประทัด กดเลขสี่ระเบิด เฮ้ยกระเด็น <laughs> ทำไมแกยืนอยู่เฉยฮะ เฮ้ยจอมยุทธนี่หว่าท่านผู้ชมฉันเจอจอมยุทธอู้ไม่กดบล็อกกดบล็อก ฟันฟัน <laughs> ใครไม่รู้ ยืนอยู่เฉยไป skill สอง พุ่งไปอืมเบคอนแกโดนแล้วต่อมา skill สามไปไหนวะ skill สาม จะแม่สาวน้อยโดนประทัดเข้าไปโอ้โห กดบล็อกกดบล็อก โอเค เหล็กสี กระเด็น เอาใหม่เว้ย โอ้วุ่นวายกันจัดเลยท่านผู้ชม คิวพุ่งไป โอ้โหโดนอะไรวะ <laughs> คว้างระเบิด ไม่มีดูไม่โดนไม่โดน โยโย่เอาดิ โอ้โห จังหวะนี้ เอ้ยเอาดิ ผมได้กี่คิวแล้วเนี่ย เพิ่งได้สองคิวเองเหรอ เอ้ยประทัดประทัดโดนใครไม่รู้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดคันกดกัน skill สี่อือหือกระเด็นมานี่เลยโอ้มาให้ โอ้โหเอาใหม่เว้ยตั้งหลักตั้งหลัก จอมยุทธข้าคือจอมยุทธ skill สอง พุ่งเข้าไปโอ้โหพุ่งแล้วกระเด็นออกมา <laughs> เอ้ยเฮ้ยธนูก็มีเหรออู้อู้อู้ใจเย็นบล็อกบล็อก โอ้โหไม่ทันวะตกก่อนโอ้โหโอ้โหไม่ทันวะอุ้ย skill อะไรวะนั่นนั่นนั้นนี่โดนหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าวอย่างเดียวน่าจะว่าวนะไปไหนหมดพวกแก มาดิมาโดนระเบิดฉัน อยู่สาม นี่เขาหายไปไหนวะ เฮ้ย อุ้ย skill น่ากลัวจัด ไอ้ด้านนี้คือคักดีว่ะ ต้องโดนแล้วแบบนี้นี่เป็นไงล่ะ โดนแล้วอืมมันมากๆมันมือมากๆเอาดีโอ้โอ้โอ้ถอยก่อนบล็อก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  อยู่สาม เอ้ยเขาบล็อกบอกเขาบล็อกเขาบล็อก ระเบิด ระเบิด <laughs> ระเบิดระเบิดผมไปไหนวะ เอ้ย เอาดิไม่โดน โอ้โหอะไรต่ออะไรวะ เอ้ย ทำไมคนโดนต้องเป็นฉันตลอดเลยเนี่ยฮะ <laughs> เอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้เออโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแกไม่มาเล่นเหรอเนี่ยฮะแกไม่มาสู้เลยเหรอ ตกนอกแบบไปนู่น เอ้ยเอ้ยฝันอะไรวะ ฝันมั่วไปหมดเมื่อกี้ท่านผู้ชม เอ้ยอย่าด้วยอย่าด้วยแก โอ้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  ไม่น่ารอด โดนระเบิดไปดีไม่โดน โอ้โหเขาคว้างระเบิด กระเด็นไปนู่นยังไงล่ะ <laughs> ออกนอกแมปไปเลยเข้ามาไม่ได้ละสิจุดประสงค์ผมว่าน่าจะ ตีให้ผู้เล่นออกนอกแมปหรือเปล่าวะเพราะว่ามันฆ่ากันไม่ตุยสักทีนะโอ้ my god เอ้ยมีนักมวยด้วยเออ กด skill สองพุ่ง พุ่งไม่ถึงเวรกรรมออกนอกแมป โอ้โห ไอ้ฉันเจอแกแล้วแกไม่เล่นจริงเหรอดัมมี่อืม โดนฟันไปหนึ่งดี เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิโดนโดน อืม กระเด็น แกมาดิแกมาดิฉันเก่งกล้าแล้วระเบิด โดนสักคนไม่ได้ระเบิด ระเบิด ยูสองโอ้โหหน้าพุ่งมากหน้าพุ่งมากโอ้โหเข้าไปผมก็กระเด็นวะ เอ้ยเอาดิ เอาดิโอ้โหคนโอ้โห skill อะไรเนี่ยบล็อกบล็อกบล็อกกดบล็อกกดบล็อก skill สี่ระเบิด ไม่โดนสักคนวะ skill สองพุ่งอืมโดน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 โอ้ไม่ โอ้โหมั่วไปหมดเลย skill สาม ปับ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 จุดประทัด <laughs> อย่าอย่าออกนอก map อย่าออกนอก map เรามันขั้นเทพ ตื้ย skill สามเอาไหม โอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้เขามายืนอยู่เฉยๆทำไม โอ้โหผมโดนลุมเนี่ยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าแม่สาวน้อยห้าวเหรอห้าวเหรอ แกห้าวเหรอนู่นกระเด็นไปนู่นเลย ได้สี่ kill แล้ว <laughs> เล่นตั้งนานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill อะไรวะนั่นเฮ้ยอะไรวะ แกโดนฉันแน่เจ้าแม่สาวน้อยอืมโดนหรือเปล่าไม่รู้ ไปโดนโอ้โห skill สาม skill สามจอมยุทธขั้นเทพโอ้โหอะไรต่ออะไร มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ map Project Smash นะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมที่จะลองมาอย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะเพราะว่ามันก็เป็น map ต่อสู้ที่ดีนะปกติ map ต่อสู้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยเว้ยที่จริงมันเขียนว่าหนึ่งหนึ่งใช่ไหมผมก็นึกว่าเป็น map แบบหนึ่งหนึ่งขึ้นสังเวียนอะไรเงี้ยที่ไหนได้เข้ามาโหคนเต็มเซิร์ฟเลยก็ถือว่าสนุกดีนะผมได้ไปทั้งหมดเจ็ด kill เว้ยก็ถือว่าดีอยู่เลเวลมันไม่ขึ้นเลยวะเฮ้ยเฮ้ยเขาโอ้โหนี่ไงข้างล่างเขากำลังต่อสู้กันอยู่ โอเคนะลิงก์อยู่ใต้คลิปท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็น map ที่สนุกดีเพลินๆดีมันมือกันเลยทีเดียวโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ผมด้วยนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาเป็นจอมยุทธ <laughs> แต่ไม่ท่าเดินเป็นแบบนี้ปะไปเร็วไปเร็ว